มาค่ะ วันนี้ เรามาคุยกัน เรื่องนี้นะคะ มีน้องท่านนี้เข้ามาเล่าให้ฟัง เธอบอกว่า จริงๆแล้ว ชีวิตเธอ จะไม่มีปัญหาเลยนะคะ ถ้าเธอ ไม่ฟังคนอื่นมากจนเกินไป เธอบอกว่าเธอ แต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่กับสามีที่ต่างประเทศนะคะ หลังจากนั้นชีวิตก็ราบรื่นนะคะ เธอก็อยู่กับสามี แล้วก็ ทำงานบ้านไปนะคะ สามีก็ไปทำงาน ทีนี้ ด้วยความที่เธอ เป็นแม่บ้านที่ดี เธอก็ทำงานบ้านทุกอย่างนะคะ ทำงานในบ้านนอกบ้านตัดหญ้าตัดอะไรปลูกต้นมงต้นไม้เพราะเธอเป็นคนชอบทำสวนนะคะ มันเป็นเรื่องเล็กมากสำหรับเธอ เธอก็ทำทุกอย่างนะคะ แล้วก็ ทำกับข้าวรอเขานะคะ เวลา เสาร์อาทิตย์วันหยุดเขาเนี่ยเขาก็จะพาเธอไปช้อปปิ้ง แต่เธอต้องการที่จะเพราะว่าฟังจากหลายๆกูรูว่าต้องอาศัยตัวเองให้มากที่สุด สามารถไปไหนมาไหนเองให้ได้ไวที่สุดนะคะ เธอด้วยความที่เธอขับรถยนต์ไม่เป็นนะคะ เธอก็เลยไม่ได้สนใจ เธอให้แฟนพานั่ง รถเมล์นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปตรงนั้นไปในเมืองไปจุด center ไปตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้นะคะด้วยตัวเองจนเธอทำชำนาญนะคะ เธอสามารถนั่งรถเมล์ ไปเรียนเองได้นะคะ คือที่เนี้ยเขาจะเรียนฟรีนะคะ หลังจากที่ไปเรียน แล้วเธอก็กลับบ้านนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งแวะช้อปปิ้งแล้วกลับบ้านนะคะ แรกๆไปเรียนก็จะชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้พออยู่นานไปนานไป เธอก็มีงานทำนะคะ พอมีงานทำเธอก็ทำงานบ้าน ถามว่าแฟนช่วยทำงานบ้านไหม เขาก็ จะช่วยในช่วงแรกๆ แต่เธอบอกว่าเธอไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอทำเองนะคะ เขาก็ช่วยหยิบจับนู่นนี่นั่น แล้วทีนี้ พอหลังจากที่เธอมีงานทำแฟนก็ให้ช่วยออกค่าใช้จ่ายค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เธอก็โอเคนะคะ เธอก็อยากช่วยกันแบ่งปันอยู่แล้ว เพราะว่าอดีตสามีคนไทย เธอทำงานมา เธอก็ต้องเอาเงินทั้งหมดให้สามี เพราะว่าไหนจะค่าบ้าน ค่าเช่าบ้าน ค่ารถ ค่าลูก ค่านู่น ค่านั่น ค่านี่นะมันก็เป็นเรื่องปกติของเธออยู่แล้ว ทีนี้พอหลังจากที่มีงานทำเธอก็ได้พบเจอกับเพื่อนคนไทยหลายๆคนนะคะ ก็หลังจากที่สนิทสนมกันก็เล่าชีวิตครอบครัวให้กันฟังนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย ฉันเนี่ยฉันไม่ได้แชร์อะไรกับสามีเลยนะผัวไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับเงินของฉันเลยนะ คนนั้นก็อย่างนั้นสามีเอาใจคนนี้สามีก็พาไปเที่ยวต่างประเทศคนนู้นอู้ชีวิตเขาดีเหลือดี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 เหลือเกินพอหันกลับมามองตัวเองเอ้า เป็นนั้นว่า ผัวฉันเอาเปรียบฉันเหรอ ผัวฉันไม่เคยพาไปไหนมาไหนเลยเฮ้ย ฉันถูกเอาเปรียบมาตลอดนี่หว่านะคะเธอเกิดความคิดนี้ขึ้นมาแล้วก็ จริงๆแล้วเธอไม่อยากจะโทษเพื่อนคนไทยนะคะแต่ว่าเฮ้ย มันหลายๆอย่างเกิดการเปรียบเทียบขึ้นนะคะเธอก็ เริ่มมีปัญหากับสามีว่าเฮ้ยทำไมฉันจะต้องมาแบ่ง แชร์ค่าใช้จ่ายต่างๆนะ แล้วก็ สามีบ้านอื่นเพื่อนฉันเป็นคนไทยเพื่อนชื่อ A B C D อะไรเธอก็บอกไปนะเธอไม่เห็นจะต้องมานั่งทำงานเลยเธออยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วก็ สามีก็ให้เงินเดือนเธอต่างหากแต่เวลาพอฉันอยู่บ้านก่อนฉันมีงานทำคุณก็ไม่เคยให้เงินฉันเลยแล้วเพื่อนอีกคนนึง ก็มีงานทำผัวเขาก็ไม่เคยยุ่งวุ่นวายกับเงินเลยเก็บเงินส่งทางบ้านลูกเดียวนะคะแถมผัวยังให้เงินเดือนอีกต่างหากนะคะ สามีก็ไม่พอใจนะคะสามีก็บอก เขามีเงินเดือนมากกว่าฉันเขาทำงานดีกว่าฉันฉันทำงานแค่นี้ฉันเลี้ยงดูคุณไม่ดีพอเหรอฉันเป็นสามีที่ไม่ดีพอสำหรับคุณเหรออะไรก็เกิดปัญหาทะเลาะกันนู่นนี่นั่นนะคะบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้านะคะจนสามีบอกว่าโอเค ในเมื่อคุณรู้สึกไม่แฮปปี้กับชีวิตนี้เหลือเกิน ถ้าคุณต้องการที่จะหย่ากับผม ผมยินดีนะคะเธอบอกก็ได้นะคะด้วยตอนนั้นที่ ถูกสั่งสมถูกยัดในสมองเยอะแยะมากมายว่าโดนสามีเอาเปรียบต่างหากนู่นนี่นั่นนะคะ ก็กลับไปหย่าที่เมืองไทย หลังจากหย่ากันเสร็จแล้วนะคะเธอก็กลับ มาที่ประเทศนี้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ได้ข่าวสามีเป็นระยะระยะนะว่าเขาตอนนี้เขาแต่งงาน กับไม่ใช่แต่งงานจดทะเบียนนะคืออยู่กินกับผู้หญิงประเทศเดียวกันกับเขานะคะส่วนเธอก็ พยายามหาแฟนใหม่นะคะในที่ทำงานก็เป็นคนในที่ทำงานเหมือนกันนะคะคือ เวลา ทำงานนะคะ ก็ทำ แล้วก็เวลาเงินเดือนออกก็ต้องมา หารค่าเช่าอพาร์ตเมนต์มา ช่วยค่าผ่อนรถคือหนักกว่า ตอนที่อยู่กับสามีคนแรกอีกนะคะเพราะว่าสามีคนแรกเขามีบ้านเป็นของตัวเองนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะเพราะว่าเป็นบ้านมรดกจากพ่อแม่เขา ก็เลยไม่ต้องส่งผ่อนแบงค์หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะแต่มาอยู่กับสามีคนนี้รู้สึกลำบากเหลือเกินนะคะเธอ ก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบอีกแล้วเพราะว่าเธอพลาดมาแล้ว เธอบอกว่าถ้าเธอไม่ฟังเพื่อนรอบข้างมากจนเกินไปชีวิตเธอก็จะไม่ลำบากขนาดนี้นะคะป้าแก้วก็เลยบอกไปว่าจริงๆแล้วจะโทษเพื่อนไม่ได้ มันต้องโทษตัวเองที่ตัวเองอยู่กับสามีตัวเองต้องรู้ดีว่า สถานภาพทางการเงินสามี มีเยอะแยะมากมายแค่ไหนนะคะแล้วการที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นชีวิตทำให้ชีวิตตัวเองไม่มีความสุขนะคะไม่มีความสุขจนกระทั่งผ่านจนทำให้สถาบันครอบครัวล่มสลายมันก็เลยต้องโทษที่เรานะคะไม่ใช่โทษที่คนอื่นจริงๆแล้ว โอเคเราสามารถที่จะมองชีวิตคนอื่นที่เขาดีกว่าเราแล้วก็เราพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะคะให้มันเหมาะสมกับสภาพภายในครอบครัวสภาพการเงิน ในครอบครัวของเราไม่ใช่ต้องการที่จะเปลี่ยนสามีให้เป็นเหมือนผัวของเพื่อนแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ ขอบคุณน้องที่นำเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นประสบการณ์ซึ่งสาวๆหลายๆคน ตอนนี้นะคะมักจะเกิดปัญหาเหล่านี้คือตอนอยู่กับแฟนแรกๆก็จะไม่มีปัญหานะคะแต่พอเริ่มคบกับคน เยอะแยะมากมายรู้จักคนเยอะแยะมากมายก็เริ่มจะเปรียบเทียบตัวเองกับครอบครัวคนอื่นแล้ว ได้ยินอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ทำให้ตัวเองเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว นะคะแต่ว่าโทษเป็นความผิดของสามีมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะคะวันนี้ป้าแก้วก็เลยหยิบยกเรื่องนี้ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังนะคะหวังว่าประสบการณ์จากตรงนี้คงทำให้ใครหลายๆคนไปปรับใจกับครอบครัวของตัวเองนะคะแต่ป้าแก้วคิดว่าคนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คือมันอยู่ใครอยู่มันอยู่แล้วไม่ค่อยมีใครที่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายกับครอบครัวของคนอื่นหรือว่านำเรื่องของคนอื่นมาเปรียบเทียบกับชีวิตของตัวเองทำให้ตัวเองไม่มีความสุขนะคะมาไกลขนาดนี้แล้วนะคะอย่าทำให้ตัวเองมีความทุกข์เพราะว่าเห็นคนอื่นมีความสุขนะคะเราต้องยินดีในความสุขของคนอื่นคนอื่นมีโอ้ยใจดีใจด้วยนะคะส่วนเราเราก็มีความสุขในส่วนของเราเนาะไปแล้ว